ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าเราจะต้องเอาชีวิตรอดซ่อนแอบจากฝูงซอมบี้ ใช่แล้วฮะเกมนี้คือซ่อนแอบซอมบี้ ผู้หาจะเป็นซอมบี้ ส่วนเราก็ต้องซ่อนจากซอมบี้ให้ได้ ถ้าเราโดนจับเราจะติดเชื้อเป็นซอมบี้กันแบบทัวร์จีน แต่ถ้าเราเป็นผู้หาเราก็ต้องเก็บทุกคนให้หมดแม่ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน Let's go ฮะ เอ้ยเบล
ลูกกระจอก husky ตอนนี้เรากลายเป็นซอมบี้
ใช่แล้วเกมวันนี้คือเกม Hide and Seek Zombie แต่มันเหมือนเกมวิ่งไล่จับมากกว่าเบล
ยังไม่ทันได้ซ่อนได้หาได้อะไรเลยเป็นซอมบี้ซะแล้ว
คนที่โดนแปะจะกลายเป็นซอมบี้ อุ้ยดูฟันฮัสกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหยื่อฉันอย่า
อุ้ยเจ๊คิดว่าไม่มีใครเห็นเหรอจ๊ะ
พี่แค่เราแตะตัวเขา
ใครก่อนดี เอาคนนี้ก่อนดีกว่า
เนี่ยฉันเผยแพร่เชื้อโรคเรียบร้อย
อุ้ย ซอมบี้ขึ้นไม่ได้จัดเงามากเลยเบล
มังโง่ถึงแม้เราจะเดินช้าเป็นซอมบี้แต่เรากระโดดเหมือนกบได้ เหลืออีก1 นาที
มันขึ้นไปไม่ได
มางอแกอย่างงอได้ไหมแกกระโดด2
้
ทีได้ไงกระโดดจะ double leap อย่างนี้ดูนะกระโดด2 ที ไหจะ เตะโอ้ไม่ถึงว่ะ
มันต้องขึ้นทางข้างๆ
นี่ไงเรียบร้อย
สุดยอดเลยเพื่อนไป map อื่นบ้างมาเบื่อ map นั้นแล้วเรามาโหวต map อื่นแล้วเขาทุกคนจะไปอะไรแต่ map นั้นเนาะเจ๊ในที่สุดก็ได้เล่น map ใหม่โอ้โหเหลือ16 วิเบล
แล้วทำไมถ้าเดินจะไม่หล่อเท่เหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
คนสุดท้าย9 วิ
โอ้โห7 วิแล้วโหนโนโน5 วิไม่ไม่
ให้จ้าคูดาว
no
ทุกคนมาทางนี้ เจ๊ในที่สุดก็ได้แมปอื่นบ้างวู้ฮู้
ในที่สุดเราก็ได้เป็นคนธรรมดากับเขาบ้างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเป็นคนที่ไร้โรคปลอดโรคซอมบี้ปลอดเชื้อซอมบี้
โอ้ว้าวซอมบี้มี4 ตัวแล้วเบล
คือเราเลือกที่จะซ่อนหรือว่าวิ่งหนีก็ได้นะครับคุณผู้ชม
เจ๊เอามาทางนี้ ก็งานเข้าดิเจ๊เจ๊
มาโง่สไลด์หนีเอ้ยสุดยอดสุดยอด husky sliding
มาขึ้นตึกดีกว่าเบลอุ้ยทำไมพี่ร็อคอยู่สูงจังอะ
แน่นอนยิ่งสูงยิ่งหนาวท้องฟ้าตางานเฮ้ยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย no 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 หนีตายหนีตายอย่ามาป้ายเชื้อแต่ฉัน no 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 โอ้ no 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 ซอมบี้หิวก็หายซอมบี้หิวก็ฮี่ซอมบี้หิวก็หาย no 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 ไม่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 
ฮัสโกย
husky พี่เอาของดีมาฝาก Happy Birthday husky อย่าไปทางนั้น husky No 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 no
อีกแค่20 กว่าวิเท่านั้นฮัสกอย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 
เหลืออีกแค่สองคน
อีก7 วิ
ไม่ no
เจ husky เป็นผู้ซ่อนที่แข็งแกร่งที่สุดมันมีอยู่ไม่กี่ map เองพี่เราก็ไปแมนชั่นกันดีกว่า
มันมี3 map เขาจะไปอารีนากันอีกแล้วเนี่ยไปแต่อารีนาอารีหลังมาทำไมกันดานเนี้ย
อารีนาก็ได้แก้มือ ลูกไม่มาเป็นซอมบี้
no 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 no
เว้ย
no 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 no
เว้ยเหรอ
ไปเอาตัวเอิญ
พี่เราไปไหนจ้า
ไปไกลๆจากแกน่ะเดี๋ยวดูท่าโดดเน่โดดยกขาด้วยหลอดให้มา
โดดยกขา
ไปกันละจะสไลด์สวนสไลด์สวนบอกเลยว่าไอ้หมาก็แกไม่มีทางที่จะป้ายขี้โบกให้ฉันได้หรอก
เป้าหมายหมาเนี่ยมีหนึ่งเดียวเอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ
แน่นอนดิฉันหลบล็อกหลบแบบดิจิตอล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 
ดิจิตอล
โอ้โหมุกเก่ามากใครทันที่แบบคุณไม่เด็กแล้วแน่นอนนักเตะซิลิมยี่ดิจิตอล <laughs> ไม่คิดจะตามคนอื่นเลยละไง
บอกแล้วปะ เบคอนจัดการให้ อาจารย์เอ นี่แน่
ไปกี่โมงเลยวะเหลือ2คนมาก็อีกแค่2คนอีก2คน
นี่จะกลับมาแล้วอีกหนึ่งเหลือคนเดียวคนนู้น
ไม่น่ารอดอ๋อฉันรู้แล้วที่เลือกด่านนี้กันเพราะว่ามันหลบยากมากครับคุณผู้ชม
ทุกคนมาแมนชั่นเร็วเข้า
แมนชั่นขอร้องล่ะขอเล่นแมนชั่นเถอะ
แมนชั่น
แมนชั่นเถอะ
ดีมากพี่สาวแอนดี้ทุกคนจงมาแมนชั่น โอ้ยโยโย่ พี่ลงมาเป็นไอเดียดีๆเราไปขึ้นหลังคากันดีไหม
ไอเดียอะไรปะ มันจะขึ้นได้อะ
มันก็ไม่รู้
มาโง่แกมายัง
นี่ไงมีบันไดขึ้นข้างบน
บันไดอยู่ไหนวะ
ว้าวห้องใต้หลังคางานเข้า
มาโง่ดีมาโง่
นี่ไงบัตเจอฮ่าฮ่าฮ่าพี่ลงมาเร็วเข้าลงมานี่
ดี
นี่เราอยู่บนนี้ปลอดภัยหายห่วงพี่เราก็โกง
เฮ้ยนี่มันตุ่มอะไรวะแกยืนเฉยๆดิ <laughs> ปุ่มป้ายคำเตือนมาให้กับซอมบี้
พี่ล็อกเจ้าจ้ะ
มาพ่อแกมาแล้วมาโง่พ่อแกมาแล้วโด
โกย
ก้อยไม่เจ๊อย่าป้ายผมเจ๊อย่าป้ายผม
ว้าวงานเข้า โอ้ย คือเราเป็นซอมบี้กันหมด
อยู่ไหนอีกคนหนึ่งวะ
พ่อพี่โล
เออฉันก็แกล้งเล่นนิดหน่อยเองไม่คิดจะเป็นอย่างนี้อุ้ยนั่นไงนั่นไงบนนั้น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 มันจะมาได้ได้
อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็ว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  จับจิไม่โอ้โหขอเพลงแบบตื่นเต้นพี่ชายตัดต่อกระโดดมาดักหน้าเร็วเร็วดักหน้ามันเจ๊
มาชนะแค่ครั้งเดียวเองอะพี่แล้วทำไมกากจังเลย
มันก็ฉันยังไม่ได้เป็นตั๊กตาเลยน่าสงสารไหม
พี่เรายังไม่ได้เป็นด้วยตัวเองเลยเหรอ
ใช่มีแต่โดนป้ายขี้มูกอย่างเดียวเลย
เนี่ยเราขึ้นมาอยู่บนนี้ดีกว่าพี่ชาย พี่ชายมีคนมาแล้วเนอะ พี่ชายมีความบันเทิงมาหาถึงที่แล้วเหรอ
มันก็สถานการณ์เป็นไงบ้างว้าวพาของมาให้ด้วย
โอ๊ะ
อย่า
เอาไป
อย่าเชียวนะไอ้
เฟ่หรอก
ไม่ต้องมาเป้ล็อกทั้งนั้นแหละ
เฟ่แล้วว่ากอดกันหน่อย
ไม่กอดรังเกียจไปเลยไปรังเกียจโอ้โห1 นาทีสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายเราต้องรอดให้ได้
พี่โลกินบอลจอนไว้จ้า
ส่งกำลังใจมาครับทุกคน
ซอมบี้ค่อนข้างจะ นิดหน่อยปีนไม่ถูก
แกไม่รอดแน่ เฮ้ย
จะเอ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
หมอมีสัญชาตญาณของ husky
ไอ้หมอโง่รู้ได้ไงอ่ะ
มารู้ใจพี่หรอกเราเป็นพี่น้องของเพื่อนที่สู้กันมาแล้วมากมาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไหนพี่จายไปไหนอันนั้นไปไหนไปไหนล่ะไปไหนครับ
นี่ husky จัดการเองเหลือคนเดียว
คนเดียวที่ว่าอยู่ไหนวะคนเดียวว่านู่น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 
นู่นเจเบคอน
8 วิ8 วิ
ทุกคนลุมรอสารอุ้มลุม
ไม่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว no เมื่อไหร่จะได้เป็นวะ
ลูกก็ยังไม่ได้เป็นอีกเหรอฮะ
ยังไม่เคยเป็นจักรตาหนึ่ง
โธ่พี่ล็อกที่น่าสงสารนี่หมาเอาบ้างมาโกงมาขึ้นมาอยู่บนป้ายบ้างดีกว่าฮือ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 ฮ่าอุ้ยเข้ามาทางนี้แล้ว
ลองกลยุทธ์นะครับทุกคน ถ้าทุกคนขึ้นไปบนป้ายเนี่ยมัน
เฮ้ย
<laughs>
ทำไม
เห็นได้ชัดเจนว่าไม่ work โดนกระโดดจ้วงทีเดียว
เป้ เหรอ
ไม่ต้องมา <laughs> อย่า
พี่ล็อกจ๋า
เนส
คือ
ฮ่าโดนดิจ๊ะอุ้ยอุ้ยหน่อยแน่กระโดดหลบ เฮ้ยไม่โดนได้ไงเจ๊เบคอนเจ๊โกงปะเนี่ยเจ๊โกงปะเนี่ยไม่เจ๊เบคอนโหเจ๊เบคอนอย่างผิวอะผิวจัดผิวจัด
ทำไมคู่นี้เขาผิวจังเลยอ่ะ
นั่นดิต้องโดนแล้วล่ะขนาดนี้
คนนั้นก็ผิว เจ
นี่เรียบร้อย
เฮ้อเกิดมาก็เป็นซอมบี้เลย AFK แวะไปเกาตูดนิดเดียวเอง พี่ล็อกอยู่ไหน
อยู่ไหนก็ไม่รู้แหละขอฉันรอดได้ไหมนาทีเดียวฉันยังไม่
อุ้ยเจอแล้ว
เคยรอดเลยขอฉันรอดสักตาดิขอร้องแหละ
พี่ล็อกดูข้างหลังนี่ทัวร์จีนเพียบเลย
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเพ่งเล็งกับผมคนเดียว
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
อย่างน้อยก็อยู่รอดนานสุดแล้ววะ
นั่นแหละฮะทุกคนเกมนี้สนุกดีนะคะแต่แค่ map มันน้อยไปหน่อยอะ
เฮ้ยฉันได้เป็นตาสุดท้าย
ว้าวสุดยอดไปเลยงั้นแถมให้พี่ล็อกอีกตาหนึ่งละกัน
โคเวอร์เป็นซอมบี้มาโก้เคยอยู่ไหน
หมอกำลัง สู้ชีวิตอยู่
อาจารย์เอตัวเอง ผมก็มาช่วยกันทำมาหากินแล้วข้าว
ได้เลยหมายอมเสียสละ อาจารย์ตัวนั้นไงอาเจเบคอนอยู่บนปราสาทแล้วจ้า อันนั้นน้อยคนนี้ทำอะไรกันจ้า พี่ชายมาเป็นซอมบี้กันเถอะจ้ะ
ตามล่าหาเจ๊
นี่
เฮ้ยเจ๊อีกนิดเดียวเจ๊จะโดนจะจุแล้วเจ๊ เจ๊คนนี้อย่างผิวครับคุณผู้ชมอีกสองคนอีกสอง
ผิวคู่กระโดดหยองหยอยเป็นผีกองกอย
เจ๊จะเดี๋ยวไปไหน อยู่เดี๋ยวนี้นี่นะ
พบท่อแล้ว
อีกนิดเดียวคนเดียวเองคนเดียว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 
พี่ลงมาท่อ
โอ้โนโอ้โนไม่ยินดี
ทั้งแบบลุมตามเธอคนเดียว
ไม่รอดหรอกเรียบร้อย
สุดยอดไปเลยคนนี้เซียนใช้ได้เลยเหรอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย